ไม่รู้มาขายตั้งหมก 2 3 4
ครับสวัสดีครับตาอี๊ดพาเที่ยวครับ วันนี้มาเดินชมตลาดหนองหัวฟานวันอังคารนะครับผม สินค้าเรามีเยอะแยะมากมายครับ ไปดูกันเลยครับผม
ที่วางได้ทางที่วางได้
ครับ <laughs> ผักอีนุ่นครับ ผักแว่นโอ้ของบ้านทั้งนั้นเลยครับ
เจ๋งเฮ็ดเจ๋งเฮ็ด
มีเห็ด
เตเต
เอาเลยจ้าเรียกเลยครับ แกงเห็ดก็มีครับนี่ลาบปู
ชาปูกำเท่าไหร่นะยาย
ครับ
10 บาท แกงเห็ด
อันนี้ก็คนเฒ่าก็ได้ผักบ้านมาขาย
นี่คุณหนุ่มนั่งนี่เด้อ
ครับคุณหนุ่ม จักมาอะไรจะเอาเมีย ครับ
ยังไม่เจอเลยยังไม่เจอเลย
สองคน นี่สองคนยังหาเนื้อคู่ไม่เจอ
ยัง
โอ้ครับครับต้องบวชก่อนดิ
บวชก่อนนี่ดิแม่
จ้าบวชเดี๋ยวก็ป้าเนื้อคู่ดอก
จะบวชให้ก่อนเหรอจะให้เอาเนี่ย
<laughs>
เสียงพ่อบุญว่า
หัวตาลต้มครับ
เราจะไปอยู่วัดมีชีแล้วกู
เออ <laughs> ขนมจีนครับน้ำยาไก่น้ำยาปลา
ชี
เออ ปลาหมึกครับ10 บาท ชิ้น5 บาทครับ ครับ5 บาท5 บาท อร่อยได้ ร้อนสวดเลย แกงบ้านครับโอ้วันนี้มีเจ้าเดียวเลยแกงบ้าน
เดียวเดียวมาช้า
เจ้าเดียว จ้ะตักไม่ทันดอกวันนี้ดูแล้ว ตักไว้ได้หลายเลยเจ๊ <laughs> นี่ไข่ครับไข่ ปลาซิวปิ้ง ซิวสดปิ้งครับไข่ปิ้ง โอ้วันนี้มีพนักงานใหม่มาช่วยเว้ย
น้องชายมาช่วย
นี่ไอ้นั่นไปไหนล่ะ สละครับ ละหวาน
ไม่ใช่
องุ่นครับส้ม
โอ้เดินไปรอบนึงไม่ได้อะไรเนี่ย
ปุ่นครับตำเองกระเทียมโทนบอก
บ่ทนเด้อมีลูก
ยอดอันนี้ยอดบวบเนี่ย
จ้ะ เดือด
กินมาก
ทนแล้ว
ตะโก้ครับอันนี้หม้อแกง เผือกครับ น่ากินมาก แซนด์วิชไส้ทะลัก
จ้าพร้อมขายแล้วจ้า
พร้อมขายแล้วครับฝั่งนี้ออกมาเลย อันนี้ก็พอแต่ทำแล้วก็ขายเลย ทำไมแกไม่ทำแบบว่าให้เขาสั่นเลยทำให้เขาเลย สั่งเป็นอันเป็นอันไปเลย นี่โอ้ ครับ5 บาทครับ มีโอกาสก็มานะครับตอนนี้แดดร้อนหน่อยนึงแต่ลูกค้าก็ออกมาแล้ว ครับครับครับ เอาเพลงอะไรก็เม่นไปให้ดึงเด้อ ขนมเบื้องครับ โอกาสมีเวลาก็มานะจ๊ะ
ถึงก็ไก่เทนน่ะ
เขาเรียกอะไรครับ
ปอเปียะครับ
เอากระดาษมาให้ดึง
ปอเปียะขนมจีบครับ สักครู่เด้อ
ตัวต้องไปดอกจอเดี๋ยวแกเอกจะไปหาที่พักดอก
จ้าจ้าได้ได้ได้ แต่งไทยบาทเนี่ย เอาฟางบ่มไว้ล่ะ เอาฟางบ่มไว้เนี่ย นี่ เออ ไข่ครับไข่ครับโอ้น่ากินเนาะ ไม่หวานไม่เอาตังค์ใช่ไหม อ้อๆเลย กระเทียมครับกระเทียมเพชรบูรณ์ของแท้ครับ ใหม่ครับ มีหลายราคา ชิมได้นี่โอ้เดี๋ยวกลับมาชิมครับ ตอนนี้ก็เป็นปลาย่างครับยังไม่ขึ้นแผงเลย ปลานิลสดๆครับ ตัวใหญ่ๆ พี่น้องยังไม่เดินนะครับมันร้อน ร้อนคักวันนี้ ผักบัว น่ากิน ครับ จิ้มหลอดแข็งหลอด ตอนนี้ก็ผัดไทยเหมือนเดิมจ้ะ มาถึงก็ขายใหญ่เลย ครับผมไม่ท้ายนะครับ ของหวานครับนี่ของหวาน แต่เราไม่ขาไปไหนเนาะ นี่ ครับ ข้าวโพดต้ม
ข้าวโพดข้าวเหนียวต้ม
ข้าวเหนียวมีแต่ข้าวเหนียวเนี่ย
มีแต่ข้าวเหนียว
<laughs> มะนาวครับ20 บาทถูกลงมาแล้วเนาะ พริกป่นตำเองหัวข่าตะไคร้ครับมาโอ้ยกเป็นโกมาเลย
พร้อมปลูกพร้อมปลูก
พร้อมปลูกพร้อมกินได้เลยเนาะ โอ้มาอะไรเนี่ยเจออกตะวันไว้
แกงได้เลยจ้ะ
ฝั่งนี้ก็เป็น ขี้เหล็กหมกครับ ขี้เหล็กต้ม ผักบ้าน ชะอม
มาซื้อเด้อ
จ้า น้ำยานางก็คั่นมา
นั่นมาให้หมดทุกอย่างขนม
พิลึกพิลือ นี่อันนี้ก็ขัวแกะเปียกให้พร้อมเลยก็ดินก็ได้ แน่นอนนะเจ๊หวัดดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เจ๊ไรคนงาม
ผักบุ้งค่ะ
จ้าครับบุ้ง
มะนาวจะมะนาวแพงจ้า
ถุงอะไรเนี่ย
ถุงละ20 จ้า
โอ้ไม่แพงดอก20 ตั้งหลายหน่วย
ฮันเดเขาขายหน่วยละ5 บาทอันนี้ขายหน่วยจักบาทนี่
อันนี้พักอะไรเจ๊
ผักสะเลือด
ตาเลือด
อันนี้ชะอมอันนี้ผักบุ้งผักบุ้ง
จ้ะ กินกับตำส้มพอดีเนาะ
ว้ายแม่เอ้ยมีมะนาวพร้อม
ครับ ออกมาเลยครับออกมาเลย เสร็จหรือยังจ้าหมูปิ้งหมูทอด
5 บาทค่ะ 5 บาท
มีสบู่นั่นแม่
มีไปเอาเด้อ
สบู่แท่งยาวน่ะ
จ้ะ
มีใช่ไหม
ไปเอาเลยครับบอกยายไปเอาเลย
ไปหายา
ครับ สบู่ฟอกขาว อะไรนี่เจ๊
ก้อยหอยจ้ะ
หอย ก้อยหอย
แกงกระบุก
โอ้น่ากินน่ากินครับ
ต้มแกงส้มน้ำพริกปลาทู
ฝั่งนี้ก็อะไรยำแหนมเลยจ้ะ
มียำแหนมแล้วก็มีผักปลอดสารพิษค่ะ
โอ้ครับ ผักกาดแก้ว มีหลายอย่างครับผม
baby cos ค่ะ
ครับ
baby cos cos
เบบี้คอร์ส
สลัดแก้วหัว
จ้ะ ออกมาเลยครับผมตลาดนัดหนองหัวฟานวันอังคารครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นแตงหวานๆครับ เรามีจุดคัดกรองอย่างดี ก่อนเข้าตลาด หวานเจี๊ยบครับ
หวานเจี๊ยบครับป้าเหมือนเดิมครับ
ครับ ครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม สับปะรด
รสหวานครับ
ครับ3 ถุง 50 บาท ฝั่งนี้ผักบ้านโอ้ขายกี่เม็ดแล้วนี่คือว่ามีมาแค่นี้วันนี้
มีมาแค่นี้เลย
โอ้ของบ่หลายเนาะ ฝนมันตกพอจะหยุดครับ พริกแดงๆมะเขือโอ้น่ากินครับเนี่ย ผักนอก คันช้อนครับ ผักตีนเต่าโอ้มีพื้นบ้านครับ มีโอกาสมีเวลาก็มานะจ๊ะฝากกดติดตามไปด้วยนะครับตาอี๊ดพาเที่ยว ครับ ตรงนี้ก็ขนมครกมะพร้าวอ่อน กำลังแคทอยู่เลยครับ วันนี้มาสาย จ้ะ แต่เราก็ขายเหมือนเดิม ครับออกมาเลยครับผม จะออกมาเลย ขัวมี เนาะ แหนมจ้ะยำแหนม
ภาษาโคราชวันละคำ
เออ จ้ะขัวมี ปลาท่องโกครับ สเปน
ปลาท่องโกเขย่าก็มีนะครับ
นี่มีปลาท่องโกเขย่าอีกโอ้มีหลายรส
มีหลายรสครับ
โอ้ครับผมออกมาเลยครับออกมาเลย น้ำครับน้ำหลอด ถังเงินถังทองจ้ะเจอกันอีกแล้วเราสวัสดีครับ
จ้า
หลายไส้หลายหน้าครับ น่ากิน จ้ะ
วันนี้มีของป่าด้วยนะจ๊ะ
อืม
มีเขียดพร้อมมีไข่มดแดงพร้อม
นี่ เมคือว่า อาหารชั้นสูงก็มีชั้นต่ำก็มี
จ้ะชั้นสูงชั้นต่ำก็มี
<laughs> เออนี่ชั้นสูงไข่
จ้ะ
มาถ่ายไปทำไมนี่นะ
มดแดงจ้ะ ไอ้ดูไปงั้นเลยครับ จ้ะ ฝั่งนี้ก็ยำจ้ะยำอะไรเบิ้งจ้ะ
ยำเล็บมือนางยำรวมยำหมูยอค่ะ
จ้ะ
ครับออกมาเลยนะครับผม
3 ถุง 100 ครับผม
ต้มยำรวมต้มยำทะเลจ้า
ครับโอ้โหน่ากินมากเลยเนี่ย
3 ถุง 100จ้ะ
นี่ ออกมาเลยครับออกมาเลยวันอังคารครับ
ใช่ปะนี่เขาซื้อไม่ใช่เขาซื้อขันไว้เรียนสงกรานต์ไปแล้ววะ
นี่ ปลาทูจ้าหวัดดีจ้ามันตึ๊บ จ้ะแป้งปิ้ง ข้าวโพดปิ้ง
โคตรหวานจ้า
จ้ะ ครับโอ้ยก็ต้องอย่างนั้นแหละเนาะออกโทรทัศน์เนาะ
แม่เอาทิชชู่มาให้เด้ง
ครับครับ อู้ดูว่า20 บาทไหม ขายได้ไงนะเจ๊มีกำไรดึงไหมนะ
ไม่ค่อยมี
สามตัวน่ะ20
โอ้ยถ่ายไปร้านเดียวหลาย
จ้าจ้าก็ถ่ายหมดนั่นแหละคือ ฝั่งนี้ก็หอมกระเทียมพริกแห้งจ้ะนี่
นี่หมูหวานหวาน
ครับหมูหวานอย่าลืมเด้อของ
3 ถุง 100
ครับ
แล้ว3 ถุง
ครับ ปลาประจอมผู้ชายขายปลาร้าครับ
ชิมฟรีทุกรายการ
สด จ้ะสดสดเด้อสนใจก็ติดต่อครับผ่านผมก็ได้
ลาบ
<laughs> ฝั่งนี้เป็นปลาย่างครับ อาหารสำเร็จ ยำเล็บมือนาง ก้อยตับหวาน โอ้สารพัดเลย น่ากินครับน่ากิน ครับผมจะหมดอีกแล้วสเลอปี้ อาหารทะเลครับ กำลังเรียง สวัสดีครับผม ครับนี่ครับกุ๊ก
อาหารเยอะแยะครับผมอร่อยทั้งนั้นเลย
ครับ ครับกำลังทำครับนี่ยำไข่ปลา ผัดเผ็ดปลาดุก ยำหอยขม ไอ้แกงหอยขมแกงเขียวหวานไข่พะโล้ มีแต่น่ากินครับออกมาเลยนะครับผม พร้อมขายทุกร้านแล้ว มะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงครับ
เอาละพี่บุรพาหอยซิ่งอยู่พี่
ครับ ครับเหมือนเดิม
มันเดิมหอยสดหอยใหม่หอยใหญ่หอยแดงๆนะพี่มันเนี่ย
ครับ
แดง
หอยแครงไม่มีนี่
หอยแค่พายุเขาพี่มันมีตัวน้อยเรือใหญ่ออกไปได้พี่
โอ้โอ้ โอ้
เลยไม่ได้ตัวใหญ่มากเลยเอาแค่ตัว หอยพูดไปก่อน
เอาแต่หอยแมงภู่กับพ่อเนาะ
จ้าตอนพายุออกแล้วพี่
ครับ ครับผมออกมาเลยครับ พร้อมขายแล้ว ซูชิร้อยหน้า โอ้ยน่ากิน ครับ พอจะลงก็ได้ขายเลย แกงจืดครับต้มเลือดหมู หมูเด้ง
ไม่เจ็ดเลย
จ้าชิมได้ไหมนะ
ได้
เนี่ยแน่นอนครับน่ากินออกมาเลยนะครับ โตเกียวเสร็จยัง
จ้าโตเกียวเสร็จแล้วจ้า
พร้อมขายแล้วครับโตเกียวไส้หวานไส้เค็ม แม่จันสีน้ำพริก พริกตำเองไหนชิมหนึ่งไปเลยอร่อยไหม
ชิมแล้วหวานหวาน
นี่
ยังหวานเลยเด็
<laughs> เออ
มันสุกแดงดีเนาะ
หอมกระเทียมครับ มีโอกาสมีเวลาก็มานะครับผม โอ้ยปลาเด็ดเดียวไหม เอาสะอ่อน เนาะ นี่ครับน่ากินมาก ออกมาเลยนะครับผม วันอังคารครับสะหนองหัวฟาน สวัสดีครับพี่ รูปล้อ เฮ้ยอะไรใจมันนี่ โอ้นี่ตามเลยเด้อนี่ มีตอม
ตามทำไมหรอ
มัดเลยแล้วก็ตามไปเอาลังมันเลย
ติดตามทำไมหรอ ได้อะไรนะเต็มไม้เต็มมือ
เนื้อครับ
อ๋อก็เนี่ย
ค่าโฆษณาค่าโฆษณา
ซื้อไปฝากเมียเนี่ย ซื้อไปฝากเมีย
บอครับค่าโฆษณา ตับหวานครับเนื้อสดๆครับ
เดี๋ยวซื้อไปฝากเมีย
ต้มแซ่บ
จิ๋ว
ก้อยขมต้มแซ่บ ค่าโคนา ทอดปลากายครับ ทอดแหนมอันนี้ก็เป็นโดนัท
เจ้าเดิมครับ เจ้าเดิมเจ้าเก่าครับ
เจ้าเดิมเจ้าเก่าครับ ที่มดแล้วเรายังไม่ได้
ยังไม่ได้นั่นเลยครับ
เนาะ
ไก่ยังไม่
ทีหลังเอามาหลายๆไหม คนจิเนี่ยยังไม่ได้เดินเลยจิมดเหรอของ สวัสดีครับพ่อรูปหล่อ
สวัสดีครับผม
บ้าเอ้ย
ครับ
ผักเนาะพี่เนาะ
ต้มไก่เจ้าประจำครับ
เนาะ
ครับผมไก่บ้านครับ
จ้ะ
รสชาติดี
อร่อยใช่ไหม
ครับผม
ไม่ร้อยไม่เอาตังค์เนาะ
ไม่อร่อยไม่เอาตังค์ครับ
ครับ
หาคนมาช่วยขายให้ได้
มาเด้อฟังนี่ นี่ก็อาหารทะเล
รับสมัครคนช่วยขายไก่บ้าน
<laughs>
ลงเฟซรับสมัครคนช่วยขายไก่บ้าน
เนาะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับตาอี๊ดพาเที่ยว ขอบคุณมากครับ